สวัสดีค่ะ วันนี้ฝ้ายอยู่ที่เต็นท์แก้วอนงกลการรถบ้านมือสอง และฝ้ายก็อยู่กับรถครอบครัว Honda HR-V วันนี้ฝ้ายจะมาบอกข้อดีของรถ Honda HR-V ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ข้อที่หนึ่งมีรูปโฉมเป็นเอกลักษณ์สวยโดดเด่นน่าใช้งาน ข้อที่สอง Honda HR-V มีความสูงมากกว่ารถเก๋งโดยทั่วไป สามารถขับลุยแบบออฟโรดได้ค่ะ ข้อที่ สาม มีระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็มมีแอร์แบ็กให้รอบคันค่ะ ข้อที่ สี่ เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตู มีพื้นที่เก็บของกว้าง และสามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของได้ค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารทั้งด้านหน้าและด้านหลังกว้างนั่งสบายค่ะ แล้วเบาะนี่ก็กว้างนั่งสบายไม่อึดอัดเลย แล้วก็มีดีไซน์ที่หรูหราเหมาะกับยุคสมัยนี้มากๆค่ะ ฝ้ายมาสรุปให้ฟังนะคะ รถ Honda HR-V เหมาะกับครอบครัวขนาดกลาง หรือครอบครัวที่มีผู้สูงอายุ มีเด็ก ใครที่กำลังมองหารถใช้งานฝ้ายแนะนำรถ Honda HR-V เลยค่ะ ราคาไม่สูง มีศูนย์บริการทั่วประเทศ และก็มีค่าใช้จ่ายต่อปีไม่แพง ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาสอบถามหรือทักได้นะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ